Good morning morning เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะ ช่อง Vivi ไทยแอนสวิตค่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว เสียงเจ้าแจ้วนกแก้วนกขุนทอง <laughs> มามาพบมาเจอมาเจอกันในมุมกาแฟ ไม่รู้จะไปมุมไหนฝนตกฝนตกฝนตกทั้งคืนนอนหลับดีดีเพิ่งตื่นนี่นะคะก็เลย มา บางวันก็โอวัลติน บางวันก็กาแฟ บางวันก็ ชาร้อนๆนะคะ มุม กาแฟใส่น้ำผึ้งผึ้งจ๋าเห็นตัวผึ้งไหม ผึ้ง <laughs> ผึ้ง มุมกาแฟมุมนี้ มันนั่งอยู่ทางนี้หันไปทางนู่นทางครัว ครัวครัว หน้าที่แม่ครัวทำกับข้าวก็อยู่บ้านแล้วก็บางทีก็ไปนู่นไปนี่แต่ วิไม่ค่อยออกไปจาก บ้านค่ะ ก็ได้เพิ่งขายบ้าน เสร็จเดี๋ยวทำเดี๋ยวก็ต้องไปนู่นไปนี่บางทีก็กำลังยุ่งยุ่งเรื่อง แต่ คุณป้าป๊าสามีเขาเดินเรื่องของเขาเองหรอกวิวีก็เป็นแม่ศรีเรือนอยู่นี่แหละ บางทีก็ไป นอกจากจะไปด้วยกัน ไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ มีแต่แกนั่นแหละ เนาะโชคดีโชคดีโชคดี ดีใจแต่ก็ใจหายแต่เราก็จำเป็นต้อง กลับ บ้านนะคะ เพราะว่าเราเกษียณแล้วเรามีลูกชายคุณหมอบอลคนเดียวเรามีลูกชายคนเราก็อยากเป็นครอบครัวในบั้นปลายชีวิตเผื่อ นู่นนี่นั่นลูกก็จะได้ ช่วยเหลือเรานะคะ แก่ตัวมาแล้วสองคนตายายจะ วิวีมาอยู่สวิต ยี่สิบสี่ปีป้าสิโทษบอกมุกขึ้นเร็วแต่ว่าว่า คือเฒ่าแต่ว่า แก่แล้วแก่เลย นะคะ มุมกาแฟ เมาส์มอยหอยสังกัน <laughs> กาแฟเนาะจากการฟังข่าว สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะ ตอนนี้ ก็บอกตรงๆประกาศประกาศประกาศ <laughs> พูด เนาะ ก็อย่าพากันไปสร้างความเดือดร้อนเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ อวยคุณลุงนะคะที่ฉันออกมากับน้องสุเทพไม่ได้อวยแต่ว่า พวก ยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหละที่ไปเกาะไปเกาะ เกาะเขาว่ามันปิ่งไหมเนาะ บางทีเรา มันวุ่นวาย แกเขาก็อันนี้พูดใส่ใจนะคะไม่ได้อวย เขาอยากเป็นโลกส่วนตัวเนาะคดีก็ตัดสินไปแล้วพวกเจ้าก็สิไม่ โพดพ่อบักโม่บักแตงมักพร้าวมักเวอร์มัก นาวมักกูดแท้ คนเราถ้าเป็นวิวินีโอ้ยไล่หนีแต่โดนเนี่ยรำคาญคน อีหลีรำคาญ ต้องให้น้องมีย่าบอก ได้ยินบ่ ขอพูดแทนไปพวกป้าแตนลุงพลว่ารำคาญพากันออกไปเนี่ย หัวจนท้องแข็งท้องงอช่องน้องมีย่า ก็ยังว่าเขารำคาญถ้าเป็นวิวีอยู่กับใครไม่ได้ค่ะ ถึงมาอยู่เมืองนอกนี่ก็อยู่ส่วนตัวคนเดียวเวลาเราจะ ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะนานๆไปเสาร์อาทิตย์ไปนัดพบปะเพื่อนวิจะไปข้าง นอกนะคะเพราะว่ากลุ่มเพราะวิวิโลกส่วนตัวสูงเนาะ เล่นนั่น หอกเล่นไพ่น้ำเขาก็บ่เป็นบ่ไปใส่ดอกจ้าแม่สีเรื่อนนี่นะ <laughs> ไม่ไปไหนไม่ไปไหน มาสมัยแรกๆเนาะ จะมาสมัยแรกๆปีแรกก็ว่าไปเดี๋ยวสิพาย่ายไป ดิสโก้โอ้ยอย่าพาไปต่อสิวินเวียนหัวสนุกแต่วิชอบ น้องชอบสไตล์หมอลำไปคาราโอเกะไปปลดปล่อยร้องเพลงกับเพื่อนๆก็สนุกดีแต่ วีวีไม่ค่อยมีใครมาบ้าน ขี้ข้าน <laughs> ขี้ข้านให้คนมาเยี่ยมบ้าน <laughs> รำคาญเนาะสรุปแล้วว่า เนาะคดีจบ ก็อยากอยู่เงียบๆบางทีก็ไม่มีเวลาให้ลูกให้ครอบครัวโอ้ย ผู้ใดกันเนาะ สรุปว่าเราทำดีคิดดีอย่าไม่ต้องมีคดีเป็นคดีความเป็นดีที่สุดกับชีวิต นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสรุปที่ เอ่ยชื่อน้องเลยนะที่วิวิ เพราะว่าความยุติธรรมลักษณะของการเป็นผู้นำสรุปว่าน้องสุเทพวิวิก็เลย เป็นแบบว่าวิวิใจใจออกมาเองออกมาตอน เราจะติดตามเหตุการณ์ช่วงน้องสุเทพกับไอ มาอยู่บ้านนั่นแหละเอ้า เราก็ต้องห้าหกเดือนอันโผล่เรื่องอัน นี่แหละตอนนี้ก็จะเป็น เรื่องไอ้ ทำซุ้มวัดนี่แหละวิวก็เลยว่าอ้าว แต่เขาก็ สรุป แบบว่ายังไงล่ะมันไม่แต่บอกว่าอย่าดึง มายุ่งมายุ่งสรุปว่าถ้าคุณอยากเป็นผู้นำอยากคุณอยากมีองค์กร ที่ลูกน้องรักคุณคุณก็ต้องออกมาปกป้องมั่งแต่บางครั้งออกไปปกป้องคนที่ผิด เขาก็เลย สรุปเสียความรู้สึก เป็นพี่สายันเนาะจะไป เสียความรู้สึกค่ะ เพราะว่าคุณ จะเป็นผู้นำคุณบางทีคุณเลือกบุคลากร training คุณ train นิ่งเขาไม่ดีเขาก็ไม่อยู่กับคุณหรอกค่ะ เพราะว่าคุณ เพราะว่าอย่างเรามี จะ เป็นผู้นำของคนเราต้อง มีเราอย่างเรามีบริษัทนี่ลูกน้องทุกคนระบบระเบียบวางไว้ก็ต้องทำเหมือนกัน หมด นะคะ ว่ามันหักพิงกันแหมเขาว่า ไม่ต้องไปเลือกว่าคนจนคนรวย เราไม่ลืมตัวว่าเราเป็นใครมาจากไหน นะคะ อย่าทำให้ เสียความรู้สึกนี้มันคืนยากสำหรับตัวดิฉันเอง <laughs> วีคืนยากเลยวีเป็นคน น้ำนิ่งไหลลึกบางทีเขาว่าไม่พูดไม่พูดแล้วเนาะเราจะ เราจะ ใครๆก็มีปากเหมือนกันหมดเลย แต่เราจะไปฟาดไปฟันไปห้ำไปหั่น เราก็ต้องหันหลังหันหน้าดู หน้าตาครอบครัวเรา แต่อย่างน้องสุเทพนี่เขาโสด สิตายสิยั่งกะสร้างเด้ตัวคนเดียว ฟาดไปเลย แต่น้องเขาที่ ไปดูเขาเพราะว่าน้องเขาเป็นคนถูกต้อง ตรงเปิดเผยเราชอบและซื่อสัตย์ อย่างเราให้ห้าบาทเขาก็ว่าห้าบาท เราให้สิบบาทเขาก็ว่าสิบบาทเรา แล้วก็ซุ้มประตูวัดแค่แสนเดียวเงินแสนเดียวเสียเอาเขาเอาเป็นเอาตาย ดิฉันรับไม่ได้ รับไม่ได้ แม่รับบ่ได้แม่รับบ่ได้แปลแล้ว ไปก่อนนะคะ รัก จุ๊บจุ๊บนี่นั่นแหละ บ้านมีต่อไปสอง มีเวลาอยู่นี่ห้าเดือน แล้วก็ ตอนนี้ก็จองตั๋วแล้วค่ะยี่สิบเก้า September ก็บิน bye bye ของที่เห็นนี่ก็จะมีแต่ความว่างเปล่า เดี๋ยวจะตอนตบท้ายก็จะให้บริษัทเข้ามา ล้างบ้าน จ้างบริษัททำความสะอาดมาล้างบ้านแล้วก็ ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมาย ว่าน้องลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนหมายถึงว่า เรามีพาสปอร์ตเราจะไปจะมาเที่ยวก็ได้นะคะ วิวีมีพาสสองใบไทย and สวิสไง ฉายา รักทุกคนนะคะ รักทุกคนที่รักความยุติธรรมความถูกต้อง ไม่เอาถูกใจค่ะไม่ นะคะ เป็นคนตรงวิวีเป็นคนไม่ ไม่พูด แต่เป็นคน รักความยุติธรรม bye bye love love ทุกคน ที่ให้กำลังใจ Vivi นะคะ อยากทำชั่วโมง อยากขึ้นไลฟ์เด้ใครจะมาสอนเดี๋ยวจะไปจ้างคน <laughs> เอาว่าอยากขึ้นขึ้นรถ Vivi มีคนมาอายแม่ ที่ออกกำลังกายทำออกกำลังกายไม่อายไหมจะเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ตอนไปอยู่เมืองไทยตั้งสติสตังค์ก่อน ตอนนี้มันมีงาน นี่แหละงานต้องเก็บข้าวเก็บของ ส่วนของที่แพงๆนี่ก็จะเอาลงเรือนะคะลงเรือ กระเป๋าอีกเรืออีกหนึ่งตู้ อันมันมียังมีแต่กระเป๋าพันนะสามีพันว่าเอายังว่าผู้หญิงเนาะก็มีแต่กระเป๋ากับรองเท้าป้าดรองเท้าส้นสูงเป็นตู้ตู้ไหมพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ อันนี้ก็ตู้กล้องเข่าเลยนี่กล้องเข่าก็สิเอาให้มวยพวกแถวนี้แหละก็สิขนไปทิ่มแถวใดบุดูก่อน พี่ดูจะนีว่า โอ้ยอยากเอารถหกล้อมาขนเอาเด้พันมาขนเอาเนี่ยพี่ดูเอารถหกล้อมาขนเอาเนี่ยดูสิวันนี้ว่าจะขัดหนัง แต่พวกนี่โซฟากับเตียงนอนก็เป็นหนังแท้มันแพงวิอยากเอากลับบ้านบ้าสีแดงทั้งสองเนี่ยอยากเอากลับบ้านอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องทำใจอยากมาเที่ยวก็มาแต่เราแก่แล้วไม่ Vivi ไม่รู้จะมา อยากมาเที่ยวก็มาพาสแล้วก็มีสองใบ สามีแกต้องมาอยู่แล้วล่ะป้าป๋าเพิ่นคิดฮอดครอบครัวเพิ่นเนาะคือเฮาคิด อันนี้เพิ่นย้ายไปเพิ่นก็ย้ายตามใจภรรยาซื่อๆเพราะว่าเพิ่นให้เมื่อแล้วเพิ่นฝากชีวิตแหมเอ้าบ่ได้บอกไอ้คนลุกเว้าแล้วก็น้ำตาไหลบ่ได้บอกเพิ่นเด้บ่ได้ Vivi Vivi เป็นคนที่ว่า <coughs> นิสัยส่วนตัวบ่แม่นยิ่งเด้คนจนผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> บ่บ่ขอเงินเพิ่นเด้บ่ขอว่าหยังเพิ่นหยังคุณรู้หน้าที่คุณอยากให้คุณให้เองเพิ่นเฮ็ดพินัยกรรมให้หมดเพิ่นว่าเพิ่นฝากชีวิตจังว่าไปสอนลูกน้องบอนกว่าจะจบส่งลูกจบ มหาลัยจบเป็นคุณหมอนี้มันใช้เงินสูงมากค่ะ แข่งขันกันก็สูงนะคะ ก็มีแต่แกนั่นแหละ ต่อไปแก่เฒ่าแล้วพ่อแม่ตายหมดก็สิแม่นของลูกผู้เดียวเด้อสมกรึก <laughs> มีลูกคนเดียว เนาะแล้วแต่แล้วนะคะ รักทุกคนจุ๊บจุ๊บ